ทานตะวันครับ โพสต์ออกมาล่าสุดนะ ว่า 1. มีธุระเพิ่งกลับจากงานศพจะไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไม่รู้ว่าจะมีขบวนเสด็จตรงนั้น แล้วก็ขับรถเร็วจริง แล้วก็มาบอกอีกนะครับว่าขอโทษไปเนี่ยก็คือขอโทษในส่วนที่ขับรถเร็ว แล้วก็จะนำไปปรับปรุงไม่ให้เกิดขึ้นอีก อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าตอนที่ไลฟ์อยู่เนี่ยเรียกคุณตำรวจว่าพี่นะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ คำหยาบใดๆเลย มีแต่เพียงการตั้งคำถามเท่านั้น แต่ก็มีคนตั้งคำถามมากมายครับว่าการบีบแตร ใส่ขบวนที่ต่อกันไปอย่างนั้นน่ะ ถ้าไม่ใช่บุคคลสำคัญจะมีขบวนในลักษณะเพื่อเป็นการอารักขาแบบนั้นจริงหรือไม่ 2. การตั้งคำถามกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ด้วยน้ำเสียงในลักษณะดังกล่าวและบรรยากาศภายในรถเหมาะสมที่จะทำหรือไม่ เต็มไปด้วยความสุภาพเรียบร้อย หรือเป็นน้ำเสียงที่ตั้งใจข่มขู่ ยังมีผู้ที่สงสัยจำนวนมากครับว่าธุระในลักษณะใดที่ทำให้คุณทานตะวันเนี่ยหยุดพูดคุยและตั้งคำถามกับเจ้าหน้าที่ได้นานหลายนาทีมากกว่าที่จะหยุดรอขบวนไปเพียง 31 วินาทีเท่านั้น